ว่ามึงก็ครู มันก็ครู เราก็ครู ทำอะไรเรา คิดเอาเองเลย มาตกลงไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบให้ แล้วแกบอกว่า ผมก็จบครู เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ เดี๋ยววาดเป็นรูปได้เลย ใช่ไหม
เอาลองวาดสักรูป เอาที่ว่าวาดรูปสวยที่สุด เอารูปอะไรนะ เอารูปหนุมานก็ได้ เอา
ไม่ ผมจะวาด วาดคน ถ่ายก็วาดด้วยเหรอ นี่ ใช่ไหม นี่ เดี๋ยวไอ้ นี่แบบผมไม่ได้มโนนะ ไม่ได้มโน
หมดแม่เลย มีแต่นานแล้ว
เห็นหรือยัง ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่ง ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งที่ทำใหม่ที่ ซอยดาอุ มันจะมีสองฝั่ง อันนี้มันจะมีเพิ่งทำใหม่หลายหลัง อันหลังปาร์ตี้แล้วนะ
ตำรวจ ไม้เดี๋ยวไม้ 1,300 แค่นี้ นี่ยาว 6 เมตร กับสอง เขากบให้ด้วย เปิดไฟอะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เอาลูก เนี่ย แกตรงนี้
นี่เบิกค่าแรงที่ใคร เบิกค่าแรงที่ใคร